بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ومن أعظم مقويات الإيمان และส่วนหนึ่ง ของสิ่งที่มาเพิ่มเติมหรือสร้างความเข้มแข็ง ให้กับอีหม่านที่มีความยิ่งใหญ่มากที่สุด อะซอมแปลว่ายิ่งใหญ่มากที่สุด มุกอวิยาตแปลว่าสิ่งที่มาสร้างความเข้มแข็ง อันอีมานของการอีหม่านแปลภาษาไทยง่ายๆคือสิ่งที่มาเติมอีหม่านสิ่งที่จะมาเพิ่มอีหม่าน สิ่งที่ทำให้อีหม่านของเรานั้นมีความเข้มแข็งนั่นคืออะไรล่ะ อะลิจติฮาดุ การทุ่มเท ความพยายาม ฟิตตะฮักกุกีในเรื่องการให้เกิด หรือในเรื่องการให้ถึง บรรลุถึง ฟีมะกอมิลอิห์ซานในตำแหน่ง อิห์ซาน การ ทำความดีในระดับสูง การที่เราพยายามสร้างตัวเรายกระดับนะยกระดับอัปเกรด การอิบาดะห์ของเรานะให้อยู่ในระดับอิห์ซานนั่นคือความหมาย อิห์ซานคืออะไรล่ะ จำได้ไหม อิห์ซานคือจุดสูงสุดของอิสลามเรา ในเชิงอิสติลาในเชิงของความหมายนี้ที่เราเอามาปรับที่มาใช้ในวิถีชีวิตของเรานะ ศาสนาของเราเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3ระดับ ระดับแรกเนี่ยเรียกว่าอิสลาม ระดับที่2เรียกว่าอีมานระดับที่3เรียกว่าอิห์ซาน คนคนหนึ่งมีกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์อัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์เนี่ยเขาถือว่าเป็นมุสลิมเป็นคนที่มีอิสลาม ฉะนั้นเมื่อเขาได้ทำอามาลอิบาดะห์ได้ทำความดี ศรัทธากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกระดับขึ้นมาเป็น อะไร เป็นอีหม่านที่เป็นมุมินผู้ศรัทธานั้นมุมินเนี่ยแปลว่าผู้ศรัทธาที่แท้จริงคืออัลลอฮ์ใช้เขาทำอัลลอฮ์ห้ามเขาออกห่างโดยที่เขามีอีหม่านศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ ยังไม่พอนะ คนที่อิบาดะห์กับอัลลอฮ์เนี่ยเขายังยกระดับอัปเกรดการอิบาดะห์ของเขาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยคือ เขาสร้างความประณีตในอิบาดะห์ของเขา สร้างคุณภาพอิบาดะห์ของเขาไม่ใช่อิบาดะห์ธรรมดานะไม่ใช่ละหมาดเหมือนปกติโดยทั่วๆไปนะแต่การละหมาดของเขานั้นแต่ระดับ นะมะกอมเนี่ยตำแหน่งหรือระดับอิห์ซาน อิห์ซานคือคุณธรรมขั้นสูง ศัพท์เดิมอิห์ซานแปลว่าการทำความดี การให้เกิดความดี การให้เกิดความสวยงาม ศัพท์เดิมอิฮซานมาจากคำว่าฮุสนุนนั่นแหละ ความดีหรือความสวยงามฮะซานุนความสวยงาม อิฮซานการทำให้เกิดความสวยงาม อิฮซานแปลว่าการทำให้เกิดความดีในเชิงศัพท์ แต่ในเชิงอิสติลาห์เนี่ย ศัพท์ที่เราเอามาใช้ปรับใช้ ในชริอะห์บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิฮซานตัวนี้แปลว่าการอันตะบุดุลลอฮะอันตะบุดุลลอฮะการที่ท่านสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ การที่ท่านละหมาด กะอันนะกะตะรอฮุ ท่านสร้างความรู้สึกว่าท่านประหนึ่งว่าท่านเห็นพระองค์ ฟะอินลัมตะกุนตะรอฮุแม้ว่าท่านไม่สามารถที่จะเห็นพระองค์ได้โดยกับตา ฟะอินนะฮูยะรอกะแต่พระองค์ทรงเห็นท่าน เป็นความรู้สึกอ่ะเห็นไหม ละหมาดไม่ใช่เพียงแค่ว่า อวัยวะเราละหมาดอย่างเดียว ไม่ใช่เพียงแค่ปากเราละหมาดอย่างเดียว ไม่ใช่เพียงแค่ว่าหน้าผากเราละหมาดอย่างเดียวในขณะที่สุญูดแต่อิฮซานเนี่ยคือใจละหมาดด้วยง่ายๆใจละหมาดด้วย ใจมีความซาบซึ้ง ใจเรามีความรู้สึกเรามีความรู้สึกว่าเรานั้นสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราสร้างความรู้สึกของเรายกระดับจิตวิญญาณของเรา เราโฟกัสอยู่กับการละหมาดเนี่ยประหนึ่งว่าอัลลอฮ์นั้นเห็นเราอยู่เลย พอเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้เราอัลลอฮ์เห็นเรานะ เราก็ทำอิบาดะห์โดยมีความอิฮซานเนี่ยคือประณีตทำให้สวยงาม อินมีความรู้สึกลึกซึ้งดื่มด่ำอยู่กับการละหมาด อ๋อนั่นสำคัญมากเลยนะ ถ้าใครทำได้ระดับนี้นั้นจะขับเขาทำได้ระดับสูงสุด ของอิบาดะห์มันจะทำให้อีหม่านเพิ่มอย่างไม่อาจที่จะประเมินได้เลย อิบาดะห์เราทำละหมาดแล้วเรามีความสุข เอาง่ายๆ เมื่อใดก็ตามที่เราละหมาดแล้วเรามีความสุขละหมาดแล้วเรามีความอิ่มเอิบนั่นเป็นสัญลักษณ์นะเป็นเครื่องยืนยันว่าเรานั้นอิบาดะห์ของเรานั้นแตะระดับอิฮซาน เราสามารถที่จะบรรลุถึงระดับอิฮซานซึ่งเป็นระดับสูงสุดในการอิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เราน่าจะต้องใส่ใจแล้วก็ฝึกหัดให้ได้นะ นั้น อาลิชติฮาดูการที่เขานั้นพยายามทุ่มเท การที่เขานั้น พยายามฟิตตะฮักกุกในการให้บรรลุถึง ฟีมะกอมิลอิฮซานในตำแหน่งในระดับอิฮซานให้ได้ในการอิบาดะห์กับฟีอิบาดะติลละห์ในการสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตัวอย่างการละหมาดนี่จะใกล้ตัวเรามากที่สุด และจะเห็นภาพชัดมากที่สุดเลยละหมาดแล้วนั้นสร้างความลึกซึ้งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความรู้สึกว่าเรานั้นอินอยู่กับการละหมาด จำกัดความเลยนะคำว่าอิฮซานภาษาใหม่ๆภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆเลยนั่นคือการที่เรามีความอินกับอิบาดะห์นั่นแหละใช่เลยอิฮซานเนี่ย อินกับอิบาดะห์จะอินกับอิบาดะห์ได้อย่างไรล่ะก็คือมีความรู้สึกว่าเรานะอัลลอฮ์นั้นเห็นเราอยู่เฝ้าระวังเราอยู่ เราจึงทำอิบาดะห์อย่างมีความประณีตอย่างมีความสวยงาม สอง วัลอิห์ซานุ และการทำความดี อิลาคอลกิฮี กับ มัคโลก กับมนุษย์กับสรรพสัตว์โดยทั่วๆไปเช่นเดียวกันเลยนะทุ่มเทในการทำความดีกับมัคโลกมนุษย์โดยทั่วๆไป เอ๊ะเน้นคำว่าอิห์ซานดูให้ดีแล้วแต่บริบทที่เรา จะ สร้างความเข้าใจนะถ้าอิห์ซานกับอัลลอฮ์อิห์ซานในอิบาดะติลลาห์เหมือนที่ว่าเลยอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ประหนึ่งว่าท่านเห็นอัลลอฮ์แม้ว่าท่านไม่เห็นพระองค์ด้วยกับตาเปล่าแต่ให้รู้ว่าให้ท่านมีความรู้สึกว่าพระองค์ทรงเห็นท่านส่วนคำว่าอิห์ซานอิลาคอลกิฮีเนี่ยคำว่าอิห์ซานตัวเนี้ยไม่ใช่แปลว่า ไม่ใช่แปลในเชิงลึกแบบนั้นแหละแต่อิห์ซานในนี้แปลเลยว่าการทำความดีโดยทั่วไปเลย วันอิห์ซานการทำความดีอิลาคอลกิฮีกับมนุษย์กับสัตว์ คอลกิฮีแปลว่ามัคโลกทั้งหมดโดยทั่วไปนี่แหละซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็คือมนุษย์และก็สัตว์ เราช่วยเหลือเขา เราซอดาเกาะห์ให้กับเขาเราให้คำแนะนำที่ดีกับเขา นั่นคือว่าอิห์ซานการทำความดี กับเพื่อนมนุษย์ ฟายัจตาฮิดุ โดยที่เขามีความทุ่มเทฟาตัวนี้แหละเขาเรียกว่าฟาตับซีนนะอธิบายการ อิห์ซานการทำความดีกับในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เป็นอย่างไรแล้วก็อิห์ซานกับมนุษย์เป็นอย่างไรเนี่ยฟายัจตาฮิดุ โดยที่เขานั้น ทุ่มเท อายะบุดัลลอฮะการสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ยะบุดูนะครับว่าอิบาดะห์ เราละหมาด เราถือศีลอด กะอันนะกะ กะอันนะฮูประหนึ่งว่าเขานั้น อยู่ชาฮิดูฮู ประจักษ์ในพระองค์เห็นพระองค์ว่ายะรอฮูแล้วก็เห็นพระองค์ การที่เขาอิบาดะห์ทำละหมาดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประหนึ่งว่าเห็นพระองค์ ฟะอิลลัมยุกวี ถึงแม้ว่าเขาไม่สามารถที่จะเห็นพระองค์ได้ อยู่กาวีและศัพท์เดิมแปลว่าไม่สามารถที่จะเห็นพระองค์ได้ อาลาฮาซา กับสิ่งนี้ถ้าไม่สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ เห็นพระองค์ได้แน่นอนในโลกดุนยาไม่มีใครเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺทรงยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการแต่อัลลอฮฺนั้นมีซาตมีองค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ย วันกิยามะห์มนุษย์คนที่เข้าสวรรค์นั้นจะเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเห็นซาตองค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับตาเราเนี่ยแหละ และเป็นความสุขขั้นที่สุดเลย แต่ในโลกดุนยานี้ ไม่มีใครสามารถที่จะเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นั้นเราไม่สามารถที่จะเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับตาได้ แต่ทำยังไงล่ะ อิสตะฮดะรอ อิสตะฮดะรอเนี่ยเป็นญะวาบอินนะอิสตะฮดะรอให้เขานั้นจินตนาการให้เขานั้นสร้างความรู้สึก อิสตะฮดะรอ ก็ให้เขานั้นสร้างจินตนาการสร้างความรู้สึก อันนัลลอฮะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยูชาฮิดูฮูเห็นเขา อัลลอฮ์เห็นนะว่าเราละหมาดอยู่ในตอนนี้ ใจเห็นนะว่าเรารู้นะว่าเรานั้นคิดอะไรอยู่ รู้นะว่าเรานั้นขาดสมาธิกับการละหมาดนะเห็นไหม พอเรามีความรู้สึกแบบนี้มันสิ่งนี้จะมาควบคุมการละหมาดของเราทำให้เรานั้นโฟกัสอยู่กับการละหมาดทำให้เรานั้นมีความประณีตมีความละเอียดมีความสวยงามในการละหมาด และมีความรู้สึกว่าเรานั้นมีความสุขกับการละหมาดอินคืออินกับการละหมาดนั่นแหละนั้นอิสตะฮดะรอเนี่ยสำคัญมากเลยการที่ท่านนั้นสร้างความรู้สึกการที่ท่านสร้างจินตนาการ ว่าอัลลอฮ์นั้นเห็น ว่ายะรอฮุแล้วก็เห็นเขายูชาฮิดูฮูเนี่ยแปลว่าประจักษ์ในตัวเขาแล้วก็เห็นเขา เมื่อมีความรู้สึกแบบนี้แล้วอ๋ออัลลอฮ์เห็นเรานะจินตนาการว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นเราทรงรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นฟายะจตะฮิดูมันจึงเป็นสุดท้ายมันจึงเป็นเหตุให้เขานั้นพยายามฟีอิคมาลิลอามัลิในการสร้างความสมบูรณ์ในการอามันชิ้นนั้นโอ้นั่นสำคัญมากเลย step ที่จะทำให้เกิดอิห์ซานได้คือหนึ่งเลยสร้างความรู้สึกเลย อัลลอฮ์เห็นเรานะอัลลอฮ์รู้เห็นพฤติกรรมที่เราได้ทำที่ทำอยู่ ดังนั้นพอเรามีความรู้สึกแบบนี้แล้วนั้นสิ่งนี้นั้นมันจะมาควบคุมว่าให้เรานั้นละหมาดแบบสวยงามสุญูดแบบสวยงาม แล้วก็ใจของเรานั้นก็จะจดจ่อโฟกัสอยู่กับการละหมาด ว่าอิตกอนิฮีและทำให้เขานั้นเกิดความประณีตในการละหมาด ใจก็ละหมาดร่างกายก็ละหมาดพร้อมกันเลย มันจึงเป็นระดับที่สูงสุดที่สร้างความแตกต่างในการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลายะซาลุลอับดุและบ่าวคนนั้นก็ยังคงอยู่ ยูจาฮิดุนัฟซุฮูคงที่จะพยายามทุ่มเทตัวเขา ลียตะฮักกะเพื่อให้บรรลุถึง บีฮาซัลมะกอมิอัลอาลีกับตำแหน่งอันสูงส่งอันนี้พยายามทำทุกครั้งที่ละหมาดพยายามทำทุกครั้งที่ทำความดีสร้างจินตนาการสร้างความรู้สึก นะสร้างความอินกับการอิบาดะห์ โฟกัสจดจ่ออยู่กับการละหมาด มีสมาธิอยู่กับการละหมาดมีความสุขอยู่กับการละหมาด ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกครั้งที่ท่านละหมาดท่านจะมีความสุข ท่านกล่าวกับบิลาลว่าอาริฮนาบิฮายาบิลาลบิลาล จงสร้างความสุขให้กับฉันโดยการละหมาดดินบีละหมาดแล้วมีความสุข นั้นกลับมาดูตัวเรานะว่าเราละหมาดแล้วเรามีความสุขไหมหรือละหมาดแล้วเรามีความทุกข์ละหมาดแล้วมีความเหนื่อยไม่อยากที่จะละหมาด เหตุสำคัญก็เพราะว่าเราได้เพียงแค่ร่างของละหมาดเราไม่ได้พยายามฝึกเนี่ยยัชตะฮิดเนี่ยพยายามที่จะฝึกพยายามที่จะทุ่มเทสร้างจินตนาการสร้างความรู้สึกว่า เรานั้นอินอยู่กับละหมาด ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นเรา ประจักษ์เราในขณะที่เรานั้นได้ละหมาด พยายามสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาฮัตตาจนกระทั่ง อยู่กาวา อยู่กาวีอีมานุฮูอยู่กาวีอีมานุฮูทำจนกว่าอีมานของเขานั้นมีความเข้มแข็ง วายากีนูฮูอัตบมันจะคำว่าอีมานูไอฮัตตาอยู่กาวียากีนูจนกระทั่งความยาเกนของเขามีความเข้ม เอ๊ะและอีมานกับยาเกนต่างกันอย่างไรล่ะ อีมานในภาพรวมคำว่าอีมานส่วนยาเกนเนี่ยเป็นแก่นของอีมานอีกทีหนึ่งเป็นผลึกสำคัญของการอีมาน พอเราได้สร้างความรู้สึกแบบนี้ทุกครั้งที่เราละหมาดนะ อีหม่านเราก็จะเพิ่มอยู่ตลอดเวลาเลยนะอันนี้สำคัญมากเลยทำไมล่ะบรรดารอซูลล่ะบรรดานบีบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาเอาลียะอุลลอฮ์เนี่ยเขาจึงมีความรู้สึกที่ผูกที่มีความที่ อินอยู่การละหมาดที่อีหม่านของเขานั้นมีความเข้ม อีหม่านของเขายะเกนของเขามีความเข้มก็เพราะอะไรหลักสำคัญเลยเนี่ย ละหมาดของเขาการอิบาดะห์ของเขาไม่ใช่การอิบาดะห์การละหมาดของคนทั่วๆไป แต่การอิบาดะห์การละหมาดของเขานั้นแตะในระดับอิห์ซาน แบบนี้เลยนะมีความรู้สึกทุกครั้งละหมาดแล้วเขามีความสุข พอละหมาดมีความสุขแล้วนั้นอยากจะละหมาดอีก อีหม่านก็จะเพิ่ม ความดีก็จะเพิ่มนะ วายาซิลูฟีซาลิกะ และแน่นอนวายาซิลูฟีซาลิกะและสิ่งดังกล่าวนั้นและยาซิลูฟีซาลิกะ และสิ่งดังกล่าวนั้นทำให้เขาได้บรรลุถึง ยาซิลูวะซอลาได้ถึงยาซิลูบรรลุถึงฟีซาลิกะในเรื่องดังกล่าว เขาจะบรรลุถึงในเรื่องดังกล่าวเรื่องอะไรอ๋อเรื่องที่เขาสร้างยะซานในการอิบาดะห์ทุกครั้ง การที่อิบาดะห์ทุกครั้งเขาจะอินกับการอิบาดะห์ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอด นะไม่ว่า จะเป็นการทำความดีใดๆก็ตามนะ อีลาฮักกิลยากีน บรรลุถึง แก่นของความยาเกน ฮัก ของจริงหรือแก่นอันยากีนความยาเกนความยาเกนอ๋อยาเกนคืออะไรอ๋อยาเกนคือความมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการศรัทธาความมั่นใจโดยไม่มีข้อสงสัยในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความยาเกน ยกตัวอย่างความยาเกนยาเกนคือสิ่งที่นบีบอกว่า มาอัศอบะกะลัมยะกุลลิยุกติอะกะวะมาอักตออะกะลัมยะกุลลิยุซีบุกความยะเกนคือ เราเชื่อว่าสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นกับเราอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครมาห้ามถ้าอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครมาให้นั่นแหละนั่นคือความยะเกนเชื่อ ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น ฮุวะอะลามารอติบิลยะกีน จนกระทั่งถึง ในตำแหน่งในระดับ นะอะลาสูงที่สุดอันยะกีนของความยะเกนความยะเกนมีระดับ พอเขาได้สร้างความอินกับการอิบาดะห์หรืออิห์ซานในทุกอิบาดะห์เนี่ยยะเกนความมั่นใจในอัลลอฮ์ก็จะเพิ่ม พอยะเกนเพิ่มอะไรเกิดขึ้นฟายาซูกุ มันเป็นเหตุให้เขานั้นได้สัมผัส นะได้ชิมยะซุกซาก็ซุก ได้ชิมความอร่อยอร่อย ฮาลาวะตัตตออะห์ความหวานของตออะห์ความหวานของการทำความดี ศัพท์ใช้ความหวานนะอะฮะละเคยได้ยินไหมคำว่าฮาลาวะตุนอีมานฮาลาวะความหอมหวานความสุขเนี่ยเปรียบ ฮาลาวะ ของหวานที่เราชอบ กินไปแล้วเรามีความสุขเช่นเดียวกันเลยนะ ฮาลาวะตุตตออะห์หรือฮาลาวะตุนอีมาน ความสุขเมื่อมีอีมานและเช่นเดียวกันฮาลาวะตุตตออะห์ในความสุขของการตออะห์ละหมาดและมีความสุขที่แปลให้ฟังนั่นแหละ ละหมาดและมีความสุข บวชและมีความสุข ทำซอดาเกาะห์และมีความสุข เพราะอะไรนะเนี่ยเพราะเราทำแบบเนี้ย ฝึกให้เรานั้นได้สัมผัสได้อินกับอิบาดะห์คือพยายามฝึกตัวเรานั้นให้แตะในระดับอิห์ซานให้ได้เราก็จะมีความสุขสำคัญมากเลยประเด็นปัญหาที่เราขาดความสุขในการตออะห์ในการทำความดีกับอัลลอฮ์นี่คือเลยเรื่องนี้เลย เพราะว่าเราขาดฝึกตนให้เข้าในระดับอิห์ซาน ให้ความรู้สึกของเรานั้นได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ด้วย วายาจิดูและเขาก็จะพบจะเจอ ซามารอตะอัลมุอามาลาตผลของการ ทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุอามาละห์แปลว่าการปฏิบัติ อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮาซาฮุวัลอีมานุลกามิลนั่นคือสิ่งนี้ฮาซาสิ่งนี้ ฮุวัลอีมานุลกามิลคืออีมานในระดับ perfect ในระดับที่มีความสมบูรณ์แบบนี้เอง ว่าอ๋อเราบรรดาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงทุ่มเทในการอิบาดะห์ บางครั้งท่านละหมาดจนกระทั่งหัวเท้าบวมบรรดาซอฮาบะห์มีความทุ่มเทในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไร เพราะเขาละหมาดและมีความสุขง่ายๆ จุดที่มีความสำคัญ การอิบาดะห์ที่มีความสมบูรณ์แบบคือการอิบาดะห์ที่ทำให้เรามีความสุขสังเกตง่ายๆเลย ถ้าอิบาดะห์ใดๆก็ตามที่เราทำแล้วยังไม่มีความสุขยังเจอความสุขไม่เจอ มันเป็นเพียงแค่ว่าซากของอิบาดะห์เป็นแค่ร่างของอิบาดะห์แค่นั้นเอง ความดีอันมากมายที่จะเกิดขึ้น มันจะขาดมันจะหายไปอะ อย่างน้อยๆเราได้อิบาดะห์และเรามีความสุขมันสุดยอดแล้ว นั้นให้เราเจอความสุขในอิบาดะห์ให้ได้เลยนะ แล้วจะเจอได้ยังไงอ๋อเจอได้เนี่ยแบบนี้เอง เจอได้โดยการย้อนกลับไปว่าต้องสร้างความรู้สึกต้องหาอิฮซานให้เจอ อิฮซานคือความอินกับการอิบาดะห์ เอาแล้วเราจะอินกับอิบาดะห์ได้อย่างไรล่ะอ๋อก็สร้างจินตนาการสร้างความรู้สึกว่าอัลลอฮ์เห็นเรา อัลลอฮ์เห็นเราอัลลอฮ์ทรงประจักษ์เราในการที่เราอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอมีสิ่งนี้เข้ามาควบคุมเราตัวเรา แล้วนั้นมันจะทำให้เรานั้นได้อิบาดะห์อย่างประณีตแล้วก็อิบาดะห์อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะนั้นฟะยะซูกุฮะลาวะตัตตออะห์ขีดเส้นนี้ไปเลยนะ มันเป็นเหตุให้เขานั้นได้สัมผัสกับความอร่อยฮะลาวะ ความหอมหวานของการตออะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราหากันไม่เคยเจออันนี้หาขีดไว้เลยนะ วะญาญิดูและเขาจะพบเจอซามารอตะอัลมุอามาลาตภาคผลของการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุอามาลาตแปลว่าตออะห์ความหมายใกล้เคียงกัน เราไม่เคยเจอ สุดท้ายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราเกิดขึ้นจากอิบาดะห์นั่นคืออะไรความสุขอย่างน้อยๆเราได้เจอความสุข ได้เจอสวรรค์ในดุนยาแล้ว การที่เรามีความสามารถอดทนเช่นเดียวกันเลยนะ อดทนกับความยากลำบากในชีวิตอดทนกับปัญหากับอุปสรรคเสร็จแล้วอ๋อในการอดทนของเราเนี่ยอัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์ประจักษ์เรานะ มันจะทำให้เรานั้นได้มีความสุขกับการที่เรามีความอดทนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยซ้ำไป นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตเราการที่จะเติมอีหม่านการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับอีหม่านการศรัทธาของเราในวันนี้ที่เราเรียนคือการที่เรานั้น ให้เราหาอิห์ซานในการอิบาดะห์ให้เจอ อิห์ซานในอิบาดะห์แปลภาษาไทยง่ายๆคือให้เรามีความรู้สึกว่าอินกับอิบาดะห์ เราจะอินกับอิบาดะห์อย่างไรอ๋อก็สร้างความรู้สึกว่า ในทุกอิบาดะห์ที่เราได้ทำนั้นอัลลอฮ์ทรงเห็นเราแม้ว่าเราไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์ทรงเห็นเรามาจบละ ศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอ